ครับวันนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะใกล้จะถึงที่เรานัดลูกค้าไว้นะครับ ว่าจะมาลองเรือกันวันนี้จะมาสอนลูกค้าขับเรือด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเครื่องเบื้องต้น วิธีการเอาเรือลงเอาเรือขึ้นยังไงนะครับ แล้วก็สอนเกี่ยวกับการจอดเข้าท่าเรือแบบต้องจอดยังไงอะไรครับ เวลาวิ่งไปเจอเรือสวนแล้วต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าให้เสร็จ ในครั้งนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวนัดลูกค้าไว้ที่ร้านเทรามูลนะครับ ลูกค้าก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ อะไรให้ความไว้วางใจผมมากนะครับคือว่า เราคุยกันแค่ทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็เขาก็โอนเงินมัดจำมาแล้วก็โอนมา ตอนงานเสร็จนะครับ ก็รวมยอดทั้งหมดก็ประมาณ300,000นะครับ เขาก็กล้ามันมีความกล้าและมั่นใจในที่จะโอนเงินมาให้ผมนะครับ ก็รับประกันว่าซื้อเรือรีโวเทคไม่มีการโกงนะครับ แล้วก็งานก็เสร็จตามที่ตกลงกันไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวดูตอนเอาเรือลงน้ำครับ ครับเรามาถึงที่แรมแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มากัน3 คน โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองเรือกันนะครับ วันนี้
ไม่เล็กก็ได้ ก็กว้างอยู่
ไม่มีความรู้เรื่องเรือแต่อยากซื้อเรือเขาก็เขาเรียกว่า ไม่กล้าซื้ออ่ะ
ใช่
บางทีเขาก็ไม่กล้าซื้อว่าเฮ้ยจะมีคนสอนหรือเปล่าวะ
พูดเลยลูกชายซื้อมาผมบอกพ่อนะพ่อเอานู่นแหละเป็นล้านหนึ่งเดี๋ยว
<laughs> ใช่ครับ
เราซื้อรถซื้อไปล้านได้เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ไอตัวนี้สำคัญว่าต้องเปิดนะ
เปิดตลอดใช่ไหมครับ
เปิดตอนที่เราวิ่งอะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดปุ๊บเนี่ย ถังมันจะฟีบ คือมันจะดูดอ่ะ
หมายว่ามันดูด
เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีอากาศ
คือไม่มีอากาศอ่ะ มันจะดูดถังบี้แบนไปเลย
ครับถ้าปล่อยปุ๊บมันจะโป่งปกติ
และ ใช่ แล้วมันจะทำให้น้ำมัน
วิ่งดี
มันไม่เข้าไปในตัวคาร์บูเรเตอร์ด้วยสำคัญตรงนั้น
ต้องเปิดไว้เลยเนาะ
ต้องเปิดไว้นิดนึงครับ
เครื่อง
คือเปิดมากก็เปิดมากก็ไม่ได้นะ <laughs> เปิดมากปุ๊บน้ำมันกระชอกออก
อ่า อ๋อเปิดให้มีอากาศเข้า
เปิดให้มีอากาศออกมีมันมีรูอยู่ข้างในนะครับ
มันมีรูไหม อ๋อมีรูในตัว
เปิด ไปแค่จุกอันนี้อย่างเดียวนะ
ครับครับ
จุกด้านบนเนี่ยครับ เปิดให้มันมีอากาศออกแค่นั้นเองแค่นั้นเองหน่อยเดียว เดี๋ยวตอนเอาเรือลงเดี๋ยวต้องสอนเอาเรือลงก่อนว่าไอ้ตัวนี้เป็นที่ค้ำหางนะครับ ก็คือว่าจะต้องถอดมันออกก่อนที่เราจะเอาเรือลง
อืมเพราะค้ำเวลาเราขน
ครับ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องถอดคือว่าวิธีถอดคือว่า ก็คือมันมียางตัวบนออกอยู่นะครับเราก็ดันยางมาก่อน
อืม
ดันยางปุ๊บแล้วเราก็ดึงอันนี้ออกก่อน
เก็บ
เก็บไว้ในรถ <laughs> เดี๋ยวหาย แล้วก็ถอดไอ้ตัวด้านล่าง ไอตัวด้านล่างนี่ไม่มีไม่ได้นะสายเนี่ย ไม่มีไม่ได้เลยนะ มันจะหล่นหายเลย
อืม
ไอจังหวะที่เราไปกระแทกคอสะพานอะไรเงี้ย
ครับ
พอไอหางตัวนี้มันขยับขึ้นปุ๊บอ่ะมันพอขยับขึ้นปุ๊บแม่งหลุดอย่างนี้เลย
อ่า อ๋อ
แล้วมันก็จะหลุดหายเลย
ต้องรัดเอาไว้ด้วย
ต้องรัดสำคัญมากอันนี้
ปกติมันจะมีแบบ
ขอขึ้นให้สุดนะอันนี้คือยังไม่สุด เราต้องดันมันออกมานิดนึง พอสุดมันก็จะหลุด
ก็จะล็อก
แล้วตอนเรารัดยังไงเราก็เกี่ยวคองี้รัดเราก็ดึง
ไปมันจะไปได้เลย
ยางครับยางดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ ดึงสปริงตรงนี้ดึงสปริงก็แก๊กแก๊กแก๊ก
ต้องล็อกไหม อ๋อกดลงมาอย่างนี้อีกอ๋อมันจะดึงออกมาเอง
แก๊ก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 ไปเรื่อยๆแล้วมันจะอยู่ของมันเอง มันใช่
อ๋อดึงแค่โยกเลยใช่ไหม
แค่โยกเฉยๆ
แค่โยกให้มันแน่น
มันจะง่ายกว่าการที่เราช่องใช้เชือกมาแล้วปมมัดมันจะปลดยากด้วย
ดึง
ในวิธีนี้ง่ายกว่า วิธีจะปลดก็คือเอาสปริงนี้กดลงผลักขึ้น แล้วก็ดันหลังอันนี้นิดนึงดันหลังกึ๊บ
อืม
แค่นี้เองแค่นี้ก็หลุดแล้ว
ไม่น่ายากอันนี้ไม่น่ายาก
อันนี้เราก็
เก็บไว้
เก็บไว้ในรถก่อนเดี๋ยวอะไรเงี้ยมันยังมีโซ่
ช่วย
อีกชั้นหนึ่งคือเป็นตัวประคองไว้ไม่ให้มันตกมาจากเทรลเลอร์
ครับ
เราก็ปลดออก
เป็น ที่บอกถามเติมเท่าไหร่ที่ถามผมว่าเดินทางไกลหรือเปล่า
อ๋อค้ำหางนี่ครับ ค้ำหางเครื่องเนี่ย ค้ำหางเครื่องเนี่ยที่ขอเมื่อกี้
อ๋อครับเมื่อกี้
เขาเรียกค้ำหางเครื่อง สำหรับกรณีเราไปทางไหนไกลๆถ้ามันไปอย่างนี้ก็ได้ไหมแต่โอกาสที่มันจะหลุดแล้วมัน กระแทกหล่นมันมีสูงไง
มันไม่แน่น อย่างนี้มันจะแน่นกว่านะ
คืออย่างนี้ก็ได้แต่มันจะเขย่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะเขย่าไปตลอดทางเลย
ครับ
แล้วพอเจอจังหวะมันกระแทกตึ้งปุ๊บแม่งหลุดจากปึ๊กมันก็จะหล่นลงมาอย่างนี้เลย
ใหญ่เลยเนี่ย
ทีนี้พอเราไปขึ้นคอสะพานปุ๊บมันก็จะ
กระแทก
กระแทกตรงนี้เลย
เดี๋ยวสูงพัง
หายเลยหางหาย
อืม
หางหายหางขูดถนนหายไปเลย สำคัญตรงนี้
เข้าใจละ
แล้วก็อันนี้มันจะมีตัวปลดล็อกอยู่ด้านข้างนี้สีแดง นะครับ
เราใช้เรือ
มันจะเป็นตัวที่ ปลดหาง เวลาเราจะเอาหางขึ้นเราก็ต้องกดอย่างนี้เราจะขึ้นได้อย่างนี้
แต่เวลาลงมาล็อกเลยปึ๊ก
เวลาลงแล้วก็ยกอีกทีนึงแต่ว่ามันก็จะลงให้เลย
อืม
ทีนี้ แนะนำว่าเวลาขับในแม่น้ำเจ้าพระยาตามเขื่อนตามอะไรอย่างนี้ให้เปิดไว้อย่างนี้ ที่เปิดไว้อย่างนี้เพราะอะไร เราสมมุติว่าเราไปแล้วแบบ ท่อน
ยกขึ้นแล้วลงมา
ไม่ใช่ครับท่อนไม้อ่ะเวลาเห็นในน้ำเฮ้ยโผล่มาแค่กิ่งนิดเดียวเองแค่นี้เอง
อ๋อมันลอยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นะครับ ข้างล่างมัน เป็นต้นเบลอเลย แล้วถ้าเกิดว่าเรือเราไปพลาดโดนกิ่งไม้ปุ๊บอ่ะ หนึ่งอ่ะมันอาจจะทำให้สะบัดคนขับตกน้ำเลย คือเรือจะหมุนอย่างนี้เลย หมุนพลิกทันทีเลย แล้วจะทำสะบัดจนคนตกน้ำ ที่เปิดไว้เพราะว่าสมมติว่าเจอกิ่งไม้เกียร์ว่าง
ดื้อทำดื้อ
ทำเข้าเกียร์ว่างแล้วก็ดึงไปทีละ แค่นั้นเอง
งงเลยนะงงเหมือนกัน
ฟังมันอาจจะไม่ทันไง
มันต้องใช้งานจริงๆ
มันต้องใช้งานแล้วก็สักพักหนึ่งมีอะไรติดใจติดปัญหาอะไรโทรหาผม
เราก็หาเอานะหาแบบไม่เข้ามา
ใช่ มันจะ คือไอ้ผมมันใช้งานมานาน
ชำนาญแล้วเข้า
มัน 20 กว่าปี มันก็เลยแบบ
ง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายๆแหละ กดอันนี้ก็คือว่าคือการผลักลงนิดนึง แล้วก็มันจะคลายออกตรงนี้
อ๋อตัวนี้ตัวล็อก
ตัวล็อก มันจะมีอยู่3จังหวะ ดึงเข้า ว่าง แล้วก็ปล่อยออก อันนี้คือจังหวะดึงเข้าจะมีเสียงนี้
เก็บ
เก็บ ดึงเข้ามา แล้วก็จะมีจังหวะว่างจังหวะว่างคือจะไม่มีเสียงอะไรเลย
คือจะลงละ
จะลงแล้วคือบางทีลูกค้าตอนเอาเรือขึ้นอ่ะบางคนอ่ะเขาก็จะไปเข้าจังหวะใช้นี่ข้างหลังเลย มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่า มันจะเป็นการกระชาก ทำให้สปริงมันหัก
ต้องเกี่ยวแบบนี้แล้วก็ล็อกตรงนี้ดีกว่าแล้วก็หมุน
ใช่
จะเสียงดังหน่อย
คือบางทีลูกค้ามันจะเอาไปเอาเรือขึ้นเขาอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าสปริงนี้มันจะหัก
พอ
พักเลยนะ เดี๋ยวจับไปนะเดี๋ยวไปนะปล่อยเลยปล่อยเชือกไปเลยครับปล่อยเชือกไปเลยครับ เดี๋ยวเอาเทเลอร์ขึ้นมือ
เอา
ขออนุญาตยืมไม้พายก่อน รออยู่นี่นะ เดี๋ยวพาเข้าแม่น้ำน้อย ครับนี่ครับก็มาส่งเรือลูกค้านะครับเรือขนาด400นะครับเครื่อง30แรงนะครับ มากัน4คนผู้ชาย4คนนะครับก็ยังขึ้นน้ำได้สบายนะครับ ถ้าเรือท้องมันดีครับยังไงมันก็วิ่งขึ้นน้ำสบายนะครับ30แรงก็ไปได้
แล้วก็ช่องกลาง โอเค